ครสตอน ถ้าเรารู้ว่าเรารู้สึกอะไร และเราเป็นตัวเองได้มากแค่ไหน หรือจำตัวเองได้มากแค่ไหน เราจะจัดการอย่างไร เฮ้ย ฮีทมึงคิดดูเลยเพื่อน ตอนเนี้ยผมแทบจะ flip flip มันมันเขียนยังไงวะ L I L I F I L P ป่ะ flip ฮิต ผมแทบจะ flip ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม <laughs> ที่เกิดขึ้นกับผมอ่ะที่เกิดกับ Nexus ผมทั้งความสูญเสีย การได้มาและเสียไป ได้มาได้มาเนาะถ้าได้มาก็คือขาเข้า อันนี้ผมต้องการ เสียไปคือ เดี๋ยวนะ เสียไปคือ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 เสียไปคือผมต้องการ แต่มันไม่ได้ได้มา <laughs> เหี้ยกู เดี๋ยวนะ มันออกจากตัวผมไปคือเสียไป อะไรที่ผมไม่ได้อยากได้มันเข้ามา เออ ผมอยากจะผลักมันออก แต่มันวิ่งเข้ามาหาผม ตอนนี้ผมฟลิปหนักมาก ฟลิปจนชนิดที่ว่าเริ่มวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยเลย กว้างขึ้นกว้างขึ้น หมายถึงว่าอะไรรู้ป่ะ เมื่อผมเป็นตัวเองมากกว่าเดิม หรือเมื่อผมยอมรับหรือซีโรราบ หรืออะไรก็ตามดี ซึ่งผมต่อต้านและแอนตี้ในเวลาเดียวกันลูกศรนะออก ยิ่งผมทำให้การต่อต้านและการยอมรับใกล้กันมากที่สุด คือไม่ห่างกันมาก ถ้าห่างมากผมจะบาดเจ็บ หนุ่มน้อยจะทรมาน หนุ่มน้อยจะทรมานเพราะมันยืด แต่ถ้าผมรวมเข้าด้วยกัน ให้มันได้เป็นเนื้อเดียวกันหนึ่งเดียวกันหรือในที่เดียวกันให้ได้ จุดนี้ผมคงจะไม่เหลือ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะไม่เหลือความเป็นตัวเองอีกเลยอ่ะ ผู้ชายบ้ากีอ่ะ ดูดิ เฮ้ยอย่างนี้ผมก็จะเป็นแจนปุ่นไม่ได้นึกออกปะผมจะเป็นหาอะไรไม่ได้เลยอ่ะควยกูต้องไปเป็นบีแบบขั้นสุดเลยอ่ะเนี่ย แล้วเป็นบีที่เป็นบีเนียนฉ่ำเลยนะเว้ย เออเพื่ออะไร เพื่ออะไรดีวะ เพื่อต่อตัวกูเองก่อน เพื่อต่อตัวผมเองก่อน แล้วก็ต่อคนรอบข้าง เวนไอ้ห่า กูจะเกิดมาทำไมวะ ถ้าเกิดเราต้องเกิดมาเพื่อใครอ่ะ ไอ้เหี้ย กูจะเกิดมาทำไม ถ้ากูจะต้องเกิดมาเพื่อใคร เชี่ย ฮิต เสร็จเว้ยเขาตั้งตั้งคำถาม มันคือคำตอบด้วยตั้งคำถามคือคำตอบคืออะไร แล้วแม่งจะถูกย้อนกลับไปที่อะไรว่าไปอยู่ห้องในไปอยู่ในห้องแม่ไกอามาเว้ยโคตรดีเลย เขาบอกว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะ แม่ไกอานะ เดี๋ยวกันนะ อ๋อ สัญญาพันธกิจอะไรทุกอย่างนี่แหละ อะไรโช soul plan soul plan soul วิญญาณอะ plan ทางวิญญาณโอ้โหเชี่ยแม่งยิ่งใหญ่ว่ะถ้าเป็นผม flip กลับนะอันนี้คือนี่ครับ ก่อนหน้าก่อนหน้าชาติที่แล้วอะครับ เรานึกคิดแล้วหยุดไม่ได้เท่านั้นเองอะ เราหยุดนึกคิดไม่ได้พอเราจะจะไปรอบถัดไปเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง เพื่อไปต่อ ตามแรงขับเคลื่อนไอ้เฮียนี่แหละคือตัวขั้นแกน nexus ภายในกับ nexus ภายนอก เปลี่ยน nexus ภายนอก แต่ไม่ได้เปลี่ยนภายในโอ้โหเฮีย flip กลับทันทีเลยเห็นไหมพีทเป็นไงสุดยอดไหมเพื่อน ไอ้เหี้ยเพิ่งเขียนอยู่เมื่อกี้นี่เห็นไหมแม่ง flip กลับให้เลยอ่ะปุ๊บปุ๊บผมจะบอกว่าตอนนี้ผมสูญเสียอย่างอย่างไร้กาจที่สุดผมเสียสูญเสียความเป็นความเป็นส่วนตัวไป แต่ผมกลับได้อะไรที่ผมไม่ต้องการผมอยากได้ความเป็นส่วนตัวแต่ผมกลับต้องเสียความเป็นส่วนตัวเพื่อเพื่อสนองการ เอ่อการเป็นธรรมชาติผมบอกตรงว่าความห่วยแตกอย่างไร้กาจที่สุดถ้าใครครับชอบคลิปนี้หรือฟังคลิปนี้อยู่ ยังไงก็ ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์หน่อยเพราะว่าทำให้ engage มันเพิ่มนะครับเพื่อนๆเออเพื่อนๆที่น้องๆหนูๆที่ระดับงานผมเนี่ยมันเหมาะสำหรับคุณอยู่แล้ว งานผมมันเหมาะสำหรับคุณ แต่มันจะฝังไปในตัวเราตัวคุณนะนะ นานจนกว่าคุณจะ <coughs> ปสามไปปีสามปสามไปมสามมสามไปปีสามปีสามไปวัยสามเนี่ย มันงานผมจะกินความคุณไปจนถึงขั้นที่ว่าคุณไปเป็นคนทำงาน และคุณจะเป็น วัยทำงานสิก็วัยอะไรวัยรุ่น วัยชราเนี่ยตรงเนี้ย ผมจะบอกให้ว่าคุณจะจำผมได้ ตอนที่คุณไปอยู่ในช่วงวัย ใดช่วงวัยหนึ่ง โอเคไหม แต่ไล่หลังคุณมาเนี่ย ที่คุณจะต้อง คือไม่เชิงแต่ภาษาใช้คำว่าหนีตายนะหนีตายหนีตาย คำว่าหนีตายตัวนี้คุณจะอยู่อย่างยากลำบากถ้าไม่เดินทางภายใน ตัวที่คุณฟังผมไว้นี่แหละ มันจะทำงาน แล้วคุณจะนึกถึงผม ตรงจุดนี้เมื่อไหร่คุณเจอต่อให้รีบเข้าโซเชียลแล้วกดคำว่าคอควายรอเรือสอเสือ ครส แล้วเราจะเจอกันครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาให้คุณได้หรือไม่ นั่นคือวันข้างหน้าถ้าวันข้างหน้ามาถึงปัจจุบันแล้วก็ มาลอง <coughs> เขย่าให้มันยับกันสักทีหนึ่งตามหาผมให้เจอแล้วกันผมทิ้งตัวตนไว้ในโลกออนไลน์ทั้งหมดแล้วทุกแพลตฟอร์มโอเคนะแล้วเจอกันถ้าคุณชอบความรู้สึก เราก็ไปด้วยกันได้ถ้าคุณไม่ชอบความรู้สึกคุณก็จะไม่เจอผมง่าย แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ
Ladies and gentlemen.